พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
เผ็ดจริงๆเลยนะเม็ดแค่นี้มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นเม็ดนิดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบิร์ดไม่ได้มานะครับแฟนคลับแต่กลับกันวันนี้คุณกิติมาครับมาเยี่ยมชมสวนพริกที่เผ็ดเด็ดสุดของป้าสุภาที่ดกงามตาจนอดทึ่งไม่ได้เลยล่ะครับ
สุภาเจียมดี หกสิบสี่ หมู่แปด ตำบลบางเกา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี
อันนี้พริกอะไรครับเนี่ย
นี่เรียกยอดสนจินดา
ยอดสวนจินดา
จ้ะ
แล้วเขา ขายกันโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่ตอนนี้โลละร้อย
โลละร้อย
จ้ะ หากว่าเขาให้ปิดหัวขั้วเนี่ยโลละร้อยยี่สิบสิบ
ถ้าเกิดเด็ดขั้วออกนี่โลละร้อยยี่สิบ
จ้ะ
มันเผ็ดมากไหม
เผ็ดมากพริกเนี่ย
พริกนี้เผ็ดมากเลย
จ้ะ
กินพริกนี่แบบว่า ขออนุญาต หืมกลิ่นมันนี่นะถ้ามีไส้กรอกอีสานนะ มันจะอร่อยมากเลยนะกินกับพริก
แหมไม่ได้เลยนะครับวกเข้าเรื่องน้ำลายไหลตลอดจอดพักเรื่องกินไว้แป๊บหนึ่งมาฟังเรื่องตะลึงกันก่อนครับคุณกิตติ
ป้าปลูกกี่ไร่
คงจะไล่แหละไล่ก็อาจจะฟ้านะ
ประประมาณไร่หนึ่งใช่ไหม
จ้ะ
แล้วมันเก็บได้ทีละยังไงอะ
ที่ลงยาวๆเก็บไปเนี่ยส่งเลาะเก็บส่งล่องเนี่ย
ครับ
แต่ว่าได้ไปตักครึ่งครึ่งล่องได้ประมาณตักเกือบยี่สิบโลแหละ
ยี่สิบโลก็สองพันแล้วนะ
จ้ะ
ไอ้ไอ้ร่องที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะ
นี่แหละนี่แหละล่องเก็บไม่
แค่แค่ร่องร่องเดียวเนี่ยคู่เดียวเนี่ยนะ
คู่เดียวเนี่ยแต่ว่าที่ยาวๆนี่ไม่จบนะ
ยังยังไม่สุดร่องเลยยัง
ได้ ไม่สุด
ยังไม่หมดร่องเลยได้ประมาณยี่สิบโล
จ้ะฉัน
โลละร้อย
โลละร้อย
เก็บได้ทุกวันไหม
ทุกวัน
วันละสองพันเดือนหนึ่งหกหมื่นเลยนะ หัวเราะ <laughs> อย่างนี้คือคือ
จะคืออะไรซะอีกล่ะครับก็รวยยังไงล่ะครับคุณกิตติพริกนอกจากจะเผ็ดยังเด็ดเรื่องรายได้อีกต้องบอกอย่างนี้ครับก่อนหน้าป้าสุภาแกก็ใช้นู่นนี่นั่นสารพัดสารพันซ้ำยังเจอปัญหาต้นเหลืองใบร่วงจนได้มาเจอช้างสยามช้างนาคช้างทองนี่แหละครับก็เลยกลับมาดีวันดีคืนฟื้นตัวอย่างที่เห็น
ก่อนที่ผลลัพธ์มันจะออกมาเนี่ยใช้ปุ๋ยอะไรยังไงบ้าง
เริ่มต้นเนี่ยที่ว่าที่เรื่องเรื่องไม่ที่ว่าไม่โตอ่ะฉันมองกงฉันไปเปิด
อืม อืม
ช่องไปเจอ
อันนี้คือยี่ห้ออื่นใช่ไหมไม่ใช่ของผมใช่ไหม
ไม่ใช่พอใช้ไปใช้ไปนี่พริกต้นมันเรื่องอะ
อืมมันเหลือง
ใบมันจะร่วงฉันโทรไปถาม
เออ เออ
เขาก็บอกว่าเขาตอบไม่ถูกเนี่ยฉันซื้อมาฉันยังใช้ไม่หมดก็มียังได้เปิดใช้ก็มี
เออเอาเราซื้อมาทำไมเยอะแยะไม่เอามาลองใช้ก่อน
ก็ทีแรกก็นึกว่าจะดีฉันซื้อไปหมดไปห้าพันกว่าบาทนะ
โอ้โห
จริงๆ เลยนู่นนู่นเลยฉันก็เลยเลิกใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก่อนหน้านี้คือใช้เบี้ยใบ้รายทางใช้ของคนอื่นเนี่ยจ่ายไปห้าพัน
ห้าพันกว่าบาท
ห้าพันกว่าบาทแล้วมันไม่ดี
ใบมันเหลืองมันร่วงอะ
ใบอ๋อแล้วมันคือไม่ต้องพูดถึงว่ามันออกพริกอย่างนี้นะไม่ต้องพูดถึงว่ามันออกเม็ดอย่างนี้ ใบมันร่วง
พอฉีดไปไปนี่ใบมันหยิกอะ
อ๋อใช้ไปใบก็หยิก
แล้วก็ใบหยิกเลยฉันก็ฝันทิ้ง
อ๋อทิ้งเลย
ฝันทิ้งเนี่ยนี่เลยเลยฉันปลูกไว้
คือตัดทิ้งหมดเลยใช่ไหม
ตัดทิ้งแล้วก็ฉันก็ปลูกใหม่บนเนี้ย
ปลูกใหม่อีกเอาเป็นว่าไอ้ที่มีอยู่ในทีวีเนี่ย
สามต้น
ก็ใช้มาหมดแล้วว่างั้น
ใช่
ที่เห็นดูในโทรทัศน์เนี่ยนะ
จ้ะ
แล้วจ่ายไปก็เยอะด้วย
เยอะ
เยอะไหม
เยอะ
เยอะเยอะที่เท่าไหร่
<laughs> หมดไปกับหมื่นนะ
โอ้โหเดี๋ยวนะ คือดูในทีวีเนี่ยอันไหนว่าดีก็เอามาลองใช้แต่มันก็ไม่ได้อย่างที่เราหวังไว้
ใช่ ก็นั่นนะสิ
แล้วมาเจอช้างสยามยังไง
ฉันก็มาเปิดช่องหกสิบสองฉันก็โทรสั่งพันห้าเลยก็
มันถูกกว่าทุกอันที่ผ่านมาเลยไหม
ถูกกว่าถึงว่ายากระปุกน้อยแต่ฉีดได้ผลนี่เลยเลยโดยฉันก็ฉีดเนี่ยพอฉีดแล้วก็ต่อยอดเนี่ย
อ๋อกระปุกมันเล็ก
ปุกน้อย
แต่มันฉีดได้เยอะฉีดได้ทั่วเลย
ทั่ว
และฉีดเป็นละอองให้เฉยด้วยนะ
จ้ะ
ถูกไหม
ฉีดแค่ว่าไม่ได้ให้สุกนะเอาแค่ละอองผ่านผ่านผ่าน
เออเออ ไม่ไม่ไม่โชคเอาแค่ผ่านๆ
จ้ะ
แล้วผลมันเป็นยังไงครับ
ดกโหเราดกดกจัดด้วย
ดกจัดด้วย
เก็บ เนี่ยฉันคิดว่ามันจะออกดอกขาวอีกแล้วต่อยอดออกดอกออกดี
ออกยอดดี
พอต่อยอดก็ออกเม็ดออกดอกออกเม็ดถึงก็สูงบางที
โอ้
ท่วมหัวฉันเล่น
แล้วใบหงิกใบเหลืองอะไรอ่ะ
ไม่มีนะ
เหมือนเมื่อก่อนไหม
ไม่เหมือนของสองซอง
แล้วพวกโรคอ่ะมีไหม
โลกไม่มี
โรคไม่มีเลย
จ้ะ
พวกโรคพืชเชื้อลงเชื้อราไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่ใช่แค่ผลผลิตดีงามเท่านั้นนะครับ เรื่องต้นทุนก็ลดลงไปได้เยอะเลยล่ะครับ
แล้วปุ๋ยอ่ะปุ๋ยเม็ดได้ใส่บ้างไหม
ตอนแรกใส่กระดาวสิบสองสิบสามโล
สิบสามกิโลสิบสามกิโลแล้วหลังจากที่เอาช้างสยามมาใช้ลดลงไป
ลดเอาเอาแค่เจ็ดโล
เจ็ดโลก็ลดเกือบครึ่งเลยนะ
จ้ะลดครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
จ้ะ
คือไม่ต้องเปลืองค่าปุ๋ยแล้วมันประหยัดต้นทุนมากกว่าเมื่อก่อนไหม
เยอะประหยัดเยอะเพราะว่าตอนนั้นเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อยา
เยอะเลย อืม
นี่ฉันได้ซื้อไม่นานแล้วเนี่ยสั่งยาตัวนี้มานะ
เออแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรเลย
ได้ซื้อ ไม่ได้ใช้เดี๋ยว
แล้วฮอร์โมนอย่างอื่นใช้ไหม
ไม่ใช้ ไม่ต้องใช้ดิ
ไม่ไม่ต้องใช้ฮอร์โมนอะไรเลย
จ้ะ
ไม่ต้องใช้อะไรเสริมเลย
ไม่ต้องเสริม
คือใช้แค่ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยหลักอะนะปุ๋ยกระสอบอะที่ลดลงไปครึ่งนึง
จ้ะ จ้ะ
ถูกไหม
จ้ะ
แล้วก็ใช้แค่ช้างสยามช้างนาคช้างทอง
ใช้แค่แค่นี้
แค่นี้ อุ้ยเดี๋ยวนะครับ ช้างสยามชุดเดียว
พันห้า
ถูกไหม
จ้ะ
ป้าเก็บพริกวันเดียวก็ได้คืนแล้วนะ
ได้พูดถึงว่าหลวงว่าฉันเก็บ
ได้ได้ทุนคืนแล้วนะถูกป่ะ
คืนคืน
เก็บเก็บพริกแค่วันเดียวอะ
จ้ะ
ได้ค่าช้างสยามคืนแล้วนะพันห้าน่ะถูกป่ะ
<laughs> ถูก
โอ้โห
เนี่ยจ้ะมองดูเนี่ยอ่ะโหทีแรกดกยิ่งกว่านี้
ดกยิ่งกว่านี้
ดกยิ่งนี่นี่แมงไม่ค่อยดกพอเก็บเรื่อยนะ
เดี๋ยวนะ ขนลุกแล้วว่ะ
<laughs>
<laughs> เคยได้ยินคำว่าพริกเต็มต้นไหม
เนี่ย
นี่พริกเต็มต้นอันนี้คือเก็บไปบ้างแล้วนะ
นี่ฉันเก็บไปหลายคนแล้วเนี่ย
เก็บไปหลายหนแล้ว
นี่นี่นี่ที่เริ่มจะแตกใหม่
แต่ แต่มันขึ้นอีกอย่างนี้ตลอดแล้วดูเม็ดมันดิ
จ้ะเนี่ยเนี่ยพอเก็บชุดนี้หมดเนี่ยชุดนี้ชุดที่ออกดอกได้ต่อไปอ่ะ
ที่เห็นอยู่เนี่ย เงินทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
จริงไหม
จริง
ในเนี้ย พื้นที่แค่ไร่เดียวประมาณ
จ้ะสามพันต้นเนี่ย
สามพัน ต้นเก็บเงินได้ทุกวัน เอาอย่างนี้สองแถวเนี่ยทั้งแถวทั้งร่องเนี่ย
ได้สองพันบาทได้
สองพันกว่าบาท
จ้ะแค่คู่นี้สองร่องนี้
แค่คู่เนี้ย
จ้ะ
แล้วนี่มันกี่คู่ล่ะพี่น้อง
<laughs>
มันกี่คู่อ่ะแล้วคู่นึงเก็บวันหนึ่งอะนะ
เก็บมันไม่จบได้แค่ครึ่งเดียว
เก็บวันไม่จบด้วย
จ้ะ
มันดกเกินนะดก
ดกจัดเพราะว่านี่คนเก็บเรื่อยอยู่เรื่อยๆอ่ะ
ไม่ได้โม้ใช่ไหม
ไม่ได้โม้เพราะว่า
เออแต่มันก็เห็นมันก็เห็นอย่างนี้จริงๆอะนะ
ต้องเก็บ เพราะว่าพริกเนี่ยหลงว่าไม่เก็บอะแกจะไม่แตกยอดออกก็ให้หรอก
เออเก็บปุ๊บมันถึงจะแตกยอดออกมาใหม่ให้
จ้ะ จ้ะ
แล้วมันก็เก็บได้ตลอด
เก็บได้ตลอดแล้วพริกอะ
ในฐานะเกษตรกรที่ป้าทำพริกอยู่
จ้ะ
หลังจากใช้ช้างสยามแล้วมันมีเงินเก็บ
มีก็ยังได้เหลือเก็บยังได้กินอิ่มกินซื้ออะไรจะซื้ออะไรก็กินก็ได้
ไม่ใช่แค่มีเงินเก็บ แต่ยังเหลือเก็บอีก เอาสิ ให้มันรู้ซะบ้างว่าช้างสยาม ช้างนาค ช้างทอง ของมันต้องมีจริงๆ
เราเดินมาเรื่อยๆเนี่ยทุกต้นเลยนะโอ้โหแล้วแบบมันแน่นมากเลยอะดูดิ
จ้ะ อ่าเนี่ยมองก็ดูเนี่ยจะสูงไม่สูง
แน่นมากเลย ชื่นใจไหมอย่างนี้
<laughs> ชื่นใจสิ
ดีใจเนาะ
<laughs> จ้ะ
มันเผ็ดมากเลยใช่ไหม
จ้ะ เพราะว่าจะ
ผมลองดูเลยแล้วกันไหนๆผมก็อย่างนี้แล้ว
เอาเอาเลยลอง
เดี๋ยวผมเด็ดจากต้นเลยนะ
จ้ะ
เนี่ยอันนี้ใช้แค่ช้างสยามช้างนาคช้างทองใช่ไหม
จ้ะ
ผมก็มั่นใจเพราะถ้าเกิดว่าฉีดอย่างเงี้ยกินได้ผมก็
เพราะว่า
เนี่ยผมเด็ดกินให้ดูเลย โอ้ยมันเผ็ดว่ะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเผ็ดว่ะที่อยากให้ดูอ่ะ เพราะมันปลอดภัยไง
นี่แหละปลอดภัยเพราะฉันฉีดแล้วก็เขาเกี่ยวตัดหญ้าในร่องเนี่ยให้งัวกินได้เลย
อืม อ๋อ
ฉีด หญ้าไปนู่นแหละเขาตัดไปเลย
เออ เออเอออันนี้ดีเพราะมันมันก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเนาะแล้วสัตว์อะไรที่เราเลี้ยงอ่ะก็ไม่มีปัญหา
นั่นแหละ
เผ็ด เผ็ดบอกเลยเผ็ด
<laughs>
<laughs> โอ้โหพริกอะไรนะ อะไรนะ
ยอดสนจินดา
ยอดสนจินดา
อ่า
ผมจะจำชื่อนี้ไปอีกนาน
<laughs>
เออก็ควรต้องจำล่ะครับคุณกิตติพริกนะครับไม่ใช่ลูกชุบกินเอากินเอาเบาได้เบาก่อนนะครับเพราะป้าสุภาแกก็เตรียมเก็บพริกไว้ให้เอาไปกินกับไส้กรอกอีสานที่บ้านจะได้สมใจยังไงล่ะครับคุณกิตติ
พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมใช่ช้างสยามช้างนาช้างทอง ดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม